สวยสวยอย่าทำน้องแรง สวยรักเด็กแต่สวยอย่าทำน้องแรง
หอมหน่อยลูกหอมหน่อย
ให้สวยหอมหน่อยแม่ อย่าทำน้องแรง อย่าทำน้องแรง อย่าทำน้องแรงลูก
หอมก่อนหอมก่อน
อย่าทำน้องแรง อย่าทำน้องแรง สวยเกิดก่อนแน่เนาะ พี่สวยเล่นด้วยเฉยๆ สวยรักเด็ก สวยรักเด็ก สวยรักเด็ก
ว่าอะไรจะเรียกอะไร
แม่อีสวยมันฮักอย่าด่าเด้แม่ สวยมันบ่ผิดเด้ สวยมันแค่อยากเล่นซื่อๆ เห็นบ่ สั่นหางดุกดิกอยู่
พี่สวย
พี่สวยเล่นด้วย
พี่สวยเล่นด้วย
ให้สวยนั่ง ให้ลูบหัวดู ให้ลูบหัว
พี่สวยเล่นด้วย เอานั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน
อย่าหายเด้อ
เดี๋ยวมาหายาย เอานั่งลง
สวยมันฮักเด็กน้อยคือหยังนี่
เอานั่งลง นั่งลง เออ
เอาให้ลูบหัว ลูบหัว
มานี่ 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 ออมสิน มานี่เร็ว ออมสิน ออมสินรักก่อน ออมสินรัก มานี่ นี่ อ่ะ รักหน่อย รักหน่อย จับหน่อย จับหน่อย เขาสวยก็อยากรักเนาะ
สวยรักน้อง แต่อย่าด่าสวยเด้อ สวยมันฮักคือหยังนี่ สวยมันฮักเด็กน้อย ไม่ร้อง สวยรักเด็กเฉยๆ หนูไม่ร้องลูก ไม่ร้อง ไม่ร้อง
เอาหอมหน่อย
หอมหน่อย หอม หอม พี่สวย หอม หอมสวยหน่อย
หอมสวยหน่อยลูก หอมสวยหน่อย
สวยรักเด็ก ดูตัวอื่นเนี่ยเขาไม่สนใจเด็กเลยนะ
หอมสวยหน่อย เร็วๆ อ่ะ
แม่ปล่อยสวยดูล่ะ
หอมหน่อยลูก หอมหน่อย
ให้หอมแหน่จักหน่อยได้บ่เนาะ บักตัวน้อยๆ เนี่ยหอมได้บ่นี่นะ อิหยังก็ย้อย นี่เล่นนำแหน่ เล่นนำแหน่
<laughs> มา มา สวยเล่นด้วยเฉยๆ
บักห่าน้อยๆ นี่คือกล้าเอิ้นสวยว่าหมาวะ สวยเป็นดาราเด้ บ่เอิ้นสวยว่าหมาได้จังใดวะ
มันบ่ได้ตัดอยู่นี่เก่ง เอารักก่อน รักก่อน
วัดว่าย่านละย่างเขามาหาหมาบัดที่นี่
ระวังอันนั้นจิ้มตาเนาะ
เอานี้ หนูเอานี้วาง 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 ถ้าจะเล่นกับสวยอะ เอานี้วาง เอาสวย สวย สวยทักทายเบาๆ นะ เบาๆ นะ เบาๆ นะ
จับ จับก่อนลูก
จับเบาๆ เบาๆ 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 เบาๆ
นี่ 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 เดี๋ยวย่าทำให้ มา มารักสวยมา
รักสวยอย่างนี้
รักสวยหน่อย รักสวยหน่อย รักสวยหน่อยค่ะ รักสวยหน่อยนะคะ
กอด กอด กอด
สวยหน่อยนะคะ อ่ะ กอดหน่อย กอดสวยหน่อยค่ะ เอามาแดด แดด แดด มา
ข้าวสวยเป็นหมาตัวเดียวที่เล่นกับเบบีนะครับ
หอมเนี่ย หอมเนี่ย เออ เออ แต่หากเธอบักน้อยๆ นี่ เอาหอมอีกจักบาทนะ เออ เออ เอามือออกนะยาย หอมเนี่ย หอมซื่อ
ๆ หอมแก้มเขากูเด้
ก็หอมซื่อๆ นึงเนาะ ก็ใหญ่หยอกเนาะ เห็นว่าเป็นตัวอ่อนมนุษย์
สวยจะเล่นด้วย สวยจะเล่นน่ะ
ย่านแม่มันหยัง กูตาฮักกระโดดกับมาหาย่านกัน สวยน่ากลัวตรงไหนก็ไม่รู้ สวย สวยน่ารักกระต่าย ทำไมไม่รักสวย หอมเนี่ยก็ให้ หยอกเนี่ยก็ย่างหนี
อ่อนนี่นี่ อ่อนอยู่นี่นี่ แม่เบิ่งหูหันหัน
ขอมือหน่อย ขอมือหน่ นี่บ่รั่กป้างเลยเอารักรักรัก
นี
พอละพอละลูก
ยายยายบอกตัวไล่มาแล้วยาย ยายบอกตัวไล่มาแล้วยาย
รัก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 ก่อนรักก่อน
บักโตไล่บักนี่เล่นน้ำหนักมาเป็ดมานี่เพราะอ่อนโยนเนี่ยบักนี่นะ
ขอมือหน่อยขอมือก่อนจะเล่นขอมือก่อนลูก
บักนี่อ่อนโยนมาเป็นสิกินหู
จะลง
บักเหนียวเหนียวคือบ่อ่อนโยน
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นนั่งลงก่อนนั่งลง
เหนียวหนูต้องอ่อนโยนเหมือนแม่สวยอ่ะ
นั่งลงนั่งลง
เออ
นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่ง
โอ้
นั่งลงนั่งลงยายจะให้เล่นนั่งลงเอาแมวเลย
ยาโซโลยาโซโล
เจ้ายา
ยาโซโลยาโซโลบักเจ้ายาโซโล
เฮ้ยบอกเจ้าบอกเจ้า โอ๊ยกูก็เลยสิลุกบ่ไหว บอกเจ้านี่มันก็บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
บักเจ้ามันโซโลอย่างวะ วงได้แตกเลยวะ